ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาครับก็ได้พยากรณ์อากาศวันนี้ครับทั่วไทยอากาศร้อนทะลุ 42 องศาเซลเซียสเตือนนะครับให้หลีกเลี่ยงการทำงานหรือว่าประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะนานๆไว้ด้วยครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนไปจนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขอให้ประชาชนครับดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือว่าการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆกันไว้ด้วยนะครับ ในขณะที่ลมใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้เองก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งครับ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฟ้าฝนนะฮะหรือว่าฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ
โฟกัสที่ภาคเหนือนะครับ อากาศร้อนถึงร้อนจัดมากๆเลยนะครับ โดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดครับ เย็นสบายหน่อยในช่วงเช้า แต่ก็ไม่หลุด 22-27 เกือบ 30 องศาเซลเซียสในช่วงเช้า สูงสุดครับในช่วงบ่ายก็ประมาณ 39-41 แต่บางพื้นที่สวิงไปถึง 42 กว่าๆนะครับองศาเซลเซียส ลักษณะฝุ่นละอองในวันนี้นะครับ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงนะครับ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนนั่นเอง